สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีหนังสือมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ เล่มนี้เลยค่ะ เล่มอ่านให้แม่ฟังหนึ่ง เป็นหนังสืออ่านภาษาไทยของเด็กๆในระดับชั้นอนุบาลสองนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านหนังสือไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
บทที่สิบหก สระอิ บิดา บออิบิ ดออาดา วิชา วออิวิ ชออาชา นาฬิกา นาฬิกามีนาที นาทีมีวินาที นาฬิกามีนาที วินาที ลิง ลออิงอลิง ยิง ยออิงอยิง วิ่ง วออิงอวิง ไม้เอกวิ่ง ปิ้ง ปออิงอปิง ไม้โทปิ้ง ฉิ่ง ฉออิงอฉิง ไม้เอกฉิ่ง ชิงช้า ชออิงอชิง ชออาชา ไม้โทช้า จิงโจ้ จออิงอจิง จอโอโจ ไม้โทโจ้ สิงโต สออิงอสิง ตอโอโต กิน กออินอกิน บิน บออินอบิน ดิน ดออินอดิน หิน หออินอหิน ลิ้น ลออินอลิน ไม้โทลิ้น ชิ้น ชออินอชิน ไม้โทชิ้น นิ้ว นออิวอนิ้ว ไม้โทนิ้ว คิ้ว คออิวอคิ้ว ไม้โทคิ้ว คิด คออิดอคิด ชิด ชออิดอชิด ติด ตออิดอติด หิด หออิดอหิด ดิบ ดออิบอดิบ สิบ สออิบอสิบ พริก พอรออิกอพริก ยิ้ม ยออิมอยิ้ม ไม้โทยิ้ม